ทราบไหมคะ ประเทศไทยเรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะ ที่กระทบกับเราทุกคน แล้วต้องทำยังไงอะ สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand from Home กับเอิญ Panraphee ค่ะ เรายังคง work from home กันอยู่นะคะ แล้วเอิญก็ถ่ายทำรายการจากที่บ้านค่ะ ทราบไหมคะว่าประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันด้วยนะคะ หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันอยู่บ้างนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย แต่ทีนี้ กฎหมายดังกล่าวนี้ค่ะ จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเกี่ยวข้องกับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปผู้บริโภค หรือแม้แต่ธุรกิจจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ค่ะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาคุยเรื่องนี้กันเลยนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไร และจะต้องทำอย่างไรบ้าง พาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกฎหมาย PDPA กันเลยค่ะ และตอนนี้เอิญก็พาทุกคนมาคุยกับดร.อุดมธิปกไพรเกษตร กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult นะคะ และก็ยังเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาและทดสอบทักษะดิจิทัล กรรมการสมาคมการค้าดิจิทัลไทย และรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าการพูดคุยของเรานี้ก็เป็นการสัมภาษณ์กันแบบ Social Distancing นะคะ เอิญยังคง work from home อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอถามเลยนะคะว่า PDPA หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้คืออะไรคะ
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นกฎหมายฉบับใหม่ หนึ่งในหลายๆกฎหมายที่รัฐบาลไทยเนี่ยตราขึ้นมาเพื่อทำให้การทำธุรกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายที่ผ่านมาข้อมูลส่วนบุคคลหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรชื่อเสียงเรียงนามของเราหรือแม้แต่ใบหน้าของเราแต่พอในยุคดิจิทัลเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอะไรก็ตามที่สามารถที่จะระบุความเป็นตัวตนของลูกค้าหรือผู้บริโภคได้เนี่ยนะครับผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจเนี่ยเขาชอบมากเพราะว่าเขาจะได้สามารถที่จะขายสินค้าหรือบริการเนี่ยมาถึงผู้บริโภคโดยตรงโดยผ่านมือถือมาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพราะนั้นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจึงออกขึ้นมาเพื่อช่วยคุ้มครองความเป็นส่วนตัวนะครับของผู้บริโภคครับ
ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะส่วนของออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็คือครอบคลุมทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยใช่ไหมคะ
แม้ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงในแง่ของยุคดิจิทัลก็ตามแต่ว่าในแง่ของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยครอบคลุมถึงทุกกิจกรรมในการที่จะเก็บข้อมูลหรือการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคนโทรศัพท์หาเรา นะฮะเพื่อขายสินค้าหรือบริการถูกไหมครับแล้วเราก็จะงงมากว่าเอ๊ะคุณเอาเบอร์โทรเอาชื่อผมมาจากไหนอันนั้นน่ะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่มีคนเก็บแล้วเอามาใช้กับเราสังเกตไหมฮะอันนี้ไม่ใช่ดิจิทัลหรือรูปแบบอีกง่ายๆที่สุดก็คือว่าเราไปสมัครงาน
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็กรอกใบสมัครในกระดาษ นะครับหรือทุกวันนี้เราไม่กรอกใส่กระดาษแล้วเราก็ส่งเป็นอีเมลไป แต่เวลาเขาสัมภาษณ์งานเราเนี่ยเขาต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเพื่อที่เอาไว้ตรวจสอบหรือคุยกับเราถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าไอ้กระดาษที่เป็นประวัติของเราเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรต่อ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าหลุดออกไปเป็น ถุงกล้วยแขก ถูกไหมครับนั่นแหละครับคือการเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไป ใช้หรือเอาไปให้คนอื่นซึ่งคนอื่นถ้าเขาดูกล้วยแขกเขาอาจจะได้ข้อมูลของเราข้อมูลเป็นวันเดือนปีเกิดอะไร
โอ้แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้อิงเฉพาะอะไรก็ตามที่เป็นดิจิทัล
อืม ค่ะ
แต่กำลังบอกถึงการเก็บหรือรวบรวมหรือการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทุกประเภททุกวิธีการ
ค่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ออนไลน์หลายคนจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแค่ดิจิตอลนี่เป็นแค่ออนไลน์หรือเปล่าแต่คือครอบคลุมทั้งส่วนที่เป็นออนไลน์และออฟไลน์เลยนะคะคราวนี้ค่ะแล้วจะมีผลกระทบกับใครบ้างคะ
จริงๆแล้วต้องเรียนนี้ครับยกตัวอย่างง่ายๆครับกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าเราขายของออนไลน์แล้วเวลาเราขายของออนไลน์เนี่ยเราก็ ชอบให้คนมา inbox บอกชื่อนามสกุลถูกไหมครับแล้วก็เลขที่บัญชีโอนบัญชีกันอันนี้ครับมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลละเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบ้างที่เกี่ยวข้องในธุรกิจในกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าทุกคนทุกองค์กรที่มีการเก็บรวบรวมหรือควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่น ต้องเกี่ยวข้องหมดภาคธุรกิจทุกประเภทหลายคนอาจจะบอกว่าผมทำธุรกิจค้าส่งไม่ได้เก็บข้อมูลผู้บริโภคถามว่าคุณเก็บข้อมูลพนักงานไหมเก็บข้อมูลพนักงานแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นก็กระทบตามกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะครับหน่วยงานราชการ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ให้บริการกับประชาชนมีเก็บข้อมูลประชาชนไหมถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บนะเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้หมดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวหมดเลยครับตามกฎหมายฉบับนี้ครับ
อืม อืมค่ะ สรุปแล้วคือโดนทุกคนเลย
โดนทั่วหน้าเลยครับ
กระทบกับโอ้โหกระทบกับทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างผู้ประกอบการเนี่ยอย่างสมมติว่าบางทีเราก็คิดว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลของลูกค้าเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีข้อมูลของพนักงานเราด้วยอันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
เข้าข่ายครับเก็บข้อมูลพนักงานก็เข้าข่ายแล้วเพราะว่าพนักงานก็ถือว่าเป็นบุคคล ถูกไหมครับมีลักษณะ
ค่ะ
สามารถที่จะระบุตัวตนได้ยิ่งพนักงานเนี่ยเราจะรู้ประวัติความเป็นมาของเขาหมดรู้เลขที่บัญชีประวัติใบสมัครงานหลายๆองค์กรเนี่ยจะเขียนว่านับถือศาสนาอะไรทานอาหารแบบไหนอันนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
sensitive issue นะครับเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับในการเก็บข้อมูลพวกนี้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยกระทบทั้งผู้ประกอบการก็คือเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการทั้งหลายนะคะแล้วก็ฝั่งประชาชนทั่วไปก็จะกระทบด้วยเช่นเดียวกันงั้นมาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าฝั่งผู้ประกอบการอย่างเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะบริษัทต่างๆเนี่ยจะต้องทำยังไงคะเตรียมตัวยังไงแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายเรื่องนี้ค่ะ
ครับ นะครับ หลักสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าการนำข้อมูลส่วนบุคคลของใครมาก็ตามมาเก็บรวบรวมหรือควบคุมเนี่ยจะต้องขออนุญาตครับต้องสิ่งที่สำคัญคือต้องขออนุญาตก่อนเมื่อไหร่ที่กดข้อมูลผมต้องขออนุญาตผม การขออนุญาตต้องบอกว่าเอาไปใช้ทำอะไร
ค่ะ
การเอาไปใช้ทำอะไรต้องระบุขอบเขตด้วยว่ามีระยะเวลาแค่ไหน ไม่ใช่ว่าตลอดชีพแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถัดไปต้องมีช่องทางให้ผมเนี่ยสามารถที่จะไปบอกยกเลิกข้อมูลของผมด้วย
ค่ะเอ๊ะถ้างั้นอย่างนี้เนี่ยทุกครั้งที่จะมีการเก็บข้อมูลเนี่ยคือต้องมีการระบุไหมคะว่าข้อมูลที่จะเก็บนี้เนี่ยคือจะใช้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่อาจจะเป็น5เดือน6เดือนหรือจนกว่าจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
จริงๆแล้วดี
ที่เกิดขึ้น
ที่สุดก็คือว่าจนกว่ากิจกรรมที่เราทำกับลูกค้าเนี่ยมันจบสิ้นลงกรณีฟิตเนสเนี่ยง่ายๆฟิตเนสส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอายุประมาณ3เดือน6เดือนหรือปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นการขอข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมันจะสิ้นสุดหลังจากที่การเป็นสมาชิกสิ้นสุดลง
ค่ะ พอสมมุติว่าการเป็นสมาชิกสิ้นสุดลงนะคะเราจะต้องทำยังไงกับข้อมูลนั้นคะคือต้องลบออกไปเลยหรือเปล่าคะ
ก็จะ ต้องทำลายทิ้งต้องลบทิ้งห้ามเอาไปใช้ครับ
แล้วถ้าอย่างสมมติว่าเป็นข้อมูลพนักงานล่ะคะการสิ้นสุดของการเก็บข้อมูลนั้นคือ
อันนี้เป็นปัญหากรณีที่เป็นพนักงานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายองค์กรเนี่ยเวลาพนักงานลาออกไปเรายังไม่ทำลายข้อมูลเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการติดต่อพนักงานคนนั้นเนี่ยอีกประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
2-3 เดือนหลังจากนั้นหรือส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน1 ปีเพราะนั้นคำแนะนำก็คือว่าเราต้องสัญญาที่เราเซ็นกับพนักงานเนี่ยควรจะระบุให้ชัดเจนเลยครับว่าขออนุญาตเก็บข้อมูลคุณใช้เพื่อประโยชน์อะไร
ค่ะ
แม้คุณลาออกไปแล้วเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลของคุณเนี่ยอีกอย่างน้อยนานแค่ไหนระบุได้ครับตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
สมมติว่า 3เดือน6เดือนหรือปีหนึ่งหลังจากที่คุณลาออกแล้วก็ระบุได้ครับคุณนั่นครับ
ค่ะ อืมก็คือก็ต้องระบุให้ชัดเจนนั่นเองนะคะว่าจะเก็บไว้ยาวนานแค่ไหน
ครับผมแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งในองค์กรที่เจอมากนะครับก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ IT หลายคนเวลาทำเว็บไซต์เราจะ มีโปรแกรมเล็กๆตัวหนึ่งที่ฝังเอาไว้ซึ่งบางทีเราไม่ได้เป็นคนฝังเองที่เรียกว่าคุกกี้และโปรแกรมคุกกี้เนี่ยมันก็ไปฝังในเว็บไซต์ฝังใน
ค่ะ
device ของผู้บริโภคถูกไหมฮะเพื่อไปบอกได้ว่าผู้บริโภคเป็นใครไอตัวคุกกี้เองเนี่ยอาจจะละเมิดตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเอาคุกกี้มาจากต่างประเทศเอาซอฟต์แวร์เล็กๆเนี่ยมาจากต่างประเทศตอนทำเว็บปรากฏว่าซอฟต์แวร์พวกนี้มันส่งข้อมูลกลับไปที่ต่างประเทศโดยไม่บอกเราอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง
ค่ะ แล้วนี่ต้องทำยังไงอะคะสำหรับปัญหานี้อะค่ะ
ปัญหานี้มันมีซอฟต์แวร์ครับให้เช็คครับเราเอาเว็บไซต์ของเรานะครับใส่เข้าไปในซอฟต์แวร์มันก็เช็คมาเลยว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับมีคุกกี้กี่ตัวฝังอยู่ในเว็บแล้วคุกกี้พวกนี้นะครับมันส่งข้อมูลไปที่ไหนบ้างเก็บข้อมูลอะไรแล้วส่งข้อมูลไปที่ไหนบ้าง
อย่างนี้ถ้าอย่างกรณีเว็บไซต์เนี่ยค่ะก็คือ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราขึ้นเป็นฟอร์มขึ้นมาเพื่อให้ user เนี่ยกดตอบรับว่ามีการเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้อย่างที่เห็นตอนนี้เขาทำกันอยู่นี่คืออย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ
ครับอันนี้ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดเพราะว่าท้ายสุดแล้วไอ้ตัวคุกกี้เนี่ยเจ้าของเว็บอาจจะไม่รู้ว่ามีคุกกี้เก็บข้อมูลการทำฟอร์มเพื่อบอกว่าเรามีการเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นการให้ยอมรับในสิ่งที่เรารู้ว่าเราเก็บอะไรจากคนเข้ามาที่เว็บบ้างหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลอะไรจากลูกค้าบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไปจ้างคนอื่นทำเว็บถูกไหมฮะคนที่ทำเว็บก็ไปเอาซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ในตลาดมาเป็น
อืม อืม ค่ะ อ่าค่ะ
plug-in ไม่ได้เขียนหมดเขาไม่ได้เขียนหมดนี่ใช่ไหมครับเพราะว่าบางโมดูลเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็มา
ค่ะ
plug-in ใส่
ค่ะอย่างนี้ก็คือควรจะไปเช็คกันสักหน่อย
ใช่ครับ cookiematic.com ก็เอาชื่อเว็บไซต์แปะเข้าไปแล้วมันก็จะคำนวณมาให้เลยว่าของเราเนี่ยมีคุกกี้อะไรบ้างตัวนี้เนี่ยจะ
อืม ค่ะ
comply ตามกฎหมาย GDPR ไม่ใช่กฎหมาย PDPA ของไทยนะเพราะของคนไทยเนี่ยยังไม่มีใครทำ
ค่ะ ค่ะ แต่มันพอใช้ทดแทนกันไปก่อนได้ใช่ไหมคะ
แทนได้ครับเพราะว่ากฎหมายในแง่ของ PDPA ของไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าต้นฉบับคือมาจากทาง EU คือสหภาพยุโรปก็คือตัว
ค่ะ
GDPR เหมือนกันประมาณ 80-90%
ค่ะ ค่ะ ก็พอใช้ไปก่อนได้ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะสรุปคร่าวๆเนี่ยก็คือจะต้องให้คนที่ถูกเก็บข้อมูลได้รับทราบว่าเขาถูกเก็บข้อมูลอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วก็ยินยอมด้วยรับทราบแล้วยินยอม
ค่ะแล้วก็จะต้องมีกำหนดระยะเวลาว่าข้อมูลนี้จะถูกเก็บไว้ยาวนานแค่ไหน
ครับ ใช่ครับ แล้วก็
ค่ะ
3 ต้องระบุว่าจะเอาข้อมูลไปใช้ทำอะไร
แล้ว ค่ะ อืมค่ะและเรื่องของการลบล่ะคะคือเราจะต้องมีระบบในการที่จะสามารถลบได้ทันทีไหมคะ
มีระบบให้แจ้งว่าฉันจะไม่ให้คุณเก็บข้อมูลแล้วแม้ยังไม่ถึงเวลา
อืม
แล้วการลบเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในสมมุติว่าผมเก็บข้อมูลคุณเอิญแล้วเสร็จแล้วเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยคุณเอิญบอกว่าอาจารย์โดมช่วยลบข้อมูลของดิฉันหน่อยโอเคผมก็บอกโอเคผมจัดการลบให้ครับแต่คำถามคือผมลบจริงไหมคุณเอิญจะไม่รู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอิญตรวจสอบได้ว่าผมไม่ได้ลบคุณเอิญฟ้องผมได้สิ่งที่กฎหมายฉบับนี้คนกลัวมากที่สุดคุณเอิญก็คือการฟ้องร้อง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ
เพราะว่าการฟ้องร้องเนี่ยมันมีค่าเสียหายทางปกครองฮะ
ค่ะ
มูลค่าเสียหายเนี่ยแม็กซิมัมแล้วกันฮะคือประมาณ5ล้านบาท
อืม อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ถูกเก็บข้อมูลแล้วมาร้องว่าขอให้ลบก็ต้องลบให้เขาด้วยถ้างั้นมาที่ฝั่งของประชาชนทั่วไปเลยค่ะฝั่งผู้บริโภคทั่วๆไปหรือประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะคะจะได้รับผลกระทบจากกฎหมายนี้ยังไงและมีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้างค่ะ
ในแง่ของประชาชนมี2บทบาทบทบาทแรกในแง่ของการเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องตระหนักว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยมีราคานะครับ
ค่ะ อืม
มีค่างวดเพราะฉะนั้นใครเอาข้อมูลของเราไปหรือจะเอาไปเราต้องตระหนักก่อนควรให้หรือไม่ควรให้
อืม ค่ะ
ให้แค่ไหน
อืม
นะครับแล้วเราต้องรู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกข้อมูลที่เราให้เขาได้ เหมือนทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นโฆษณาบ่อยๆผ่าน
อืม
Facebook ผ่าน Google โฆษณามาถึงมือถือเรานะครับไอ้ข้อมูลโฆษณาพวกนี้คือข้อมูลที่เขาเก็บเราไปแล้วเขาก็ยิงเป็นโฆษณา
เขาก็ retarget ได้ตามหลอกหลอนเราได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถกลับเข้าไปบน Facebook แล้วลบข้อมูลเราได้เราไม่อยากให้ Facebook จำเราว่าเราเคยไปท่องเพจไหนมาบ้างไปกดไลค์เพจอะไรบ้างนะครับหรือไปคอมเมนต์อะไรบ้างเราไปลบทิ้งได้หมดเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะไม่ค่อยรู้
อืม ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะคะอย่างนี้แปลว่าจะครอบคลุมถึง Facebook ด้วยเหรอคะ
ครอบคลุมครับครอบคลุมครับ
ซึ่ง Facebook เป็นของต่างประเทศ
ครอบคลุมครับในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ถ้าคุณเก็บข้อมูลของคนไทยคุณเข้าข่ายต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือประชาชนและก็ผู้บริโภคทั่วไปก็จะได้รับทราบและว่ากฎหมายนี้คุ้มครองถึงตัวเองยังไงบ้างนะคะ แล้วมีผลกระทบในทางลบกับคนที่เป็นประชาชนทั่วไปไหมคะ
ครับ
อาจจะเป็นอุปสรรคหรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตที่ยากขึ้นนะคะ
จริงๆแล้วไม่มีครับยกเว้นคนที่
ค่ะ
อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆบางทีเราเอาข้อมูลของเพื่อนหรือข้อมูลของใครที่สามารถระบุตัวตนเขาโพสต์ขึ้นออนไลน์แล้วเราไม่ระมัดระวังวิธีง่ายสุดเลยก็คือว่าบางทีสมมุติว่าผมถ่ายรูปคุณเอิญตอนนี้อยู่หน้าจอทีวีแล้วเสร็จแล้วผมก็เอารูปคุณเอิญเนี่ยโพสต์ขึ้นบน
อืม ค่ะอืม
Facebook ถามว่าการเอาหน้าตาของคนคนหนึ่งเนี่ยโพสต์ขึ้นไปบนออนไลน์เนี่ยเข้าข่ายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไหมเข้าข่ายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยทุกคนต้องระมัดระวังครับในการที่จะ
อืม ค่ะ
เอาข้อมูลของใครก็แล้วแต่ไปใช้โดยไม่ได้ขอการยินยอมจากเจ้าของ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอย่างรูปภาพเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดไปตัดต่อก็ได้แค่เอารูปของเขาไปใช้ไปโพสต์โดยที่
ใช่ครับ ครับ ไม่ต้องตัดต่อเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกครับ
ไม่ได้รับความยินยอมอันนี้ก็ผิดแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยคือดร.อุดมธิปกเองเนี่ยก็คือเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ PDPA อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะให้กับบริษัทต่างๆแล้วก็ได้เปิดอบรมด้วยนะคะแล้วถ้าสมมุติว่า
ครับ ใช่ครับ
มีใครที่สนใจค่ะอยากจะทราบรายละเอียดเพื่อลองไปศึกษาเพิ่มเติมพอจะมีที่ไหนแนะนำให้เข้าไปอ่านได้ไหมคะ
ที่เว็บไซต์เลยครับ pdpa.online.th นะครับก็จะมีรายละเอียดของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับมีรายละเอียดแนวปฏิบัติต่างๆอย่างตอนนี้เรากำลังทำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของ Human Resource นะครับสัญญาจ้างพนักงานจะต้องเปลี่ยนอย่างไรนะครับสัญญารับสมัครงานจะต้องเปลี่ยนอย่างไรตอนนี้เราพยายามทำไกด์ไลน์ต่างๆออกมาให้คนไทยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณดร.อุดมธิปกมากนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะกับเรื่องใหม่ที่คนไทยได้รับผลกระทบกันทุกคนแน่นอนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมล่ะคะ ถ้ากฎหมายนี้บังคับใช้กันเมื่อไหร่ก็จะกระทบกับเราทุกคนเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ศึกษากันให้ดีก่อนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ